ถ้าอยากทำตัวหนังสือแบบนี้ นี้ นี้ ต้องทำยังไง
โอเคค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ให้ทุกคนทำตามย่าก่อนก็แล้วกันนะ เริ่มต้นค่ะ ของใครที่เป็นโลโก้อ่าเป็นแบบหน้าตาแบบนี้อยู่นะคะ ให้คุณไปที่สัญลักษณ์นี้ค่ะ เห็นตัวนี้ไหมนะคะ อย่าเพิ่งคลิกนะคะ ให้คุณคลิกขวาแล้วเอาวงกลมขึ้นมา จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรากำลังจะทำเทคที่ เอาไว้สำหรับตามรูปร่างของของชิ้นงานต่างๆยกตัวอย่างที่มีมี เขาเรียกว่าคุณผู้ชมใน YouTube นะคะ ถามมาก็แล้วกันนะ เอาเอาตอบคำถามนี้ก่อนนะ เช่นสมมุติว่านี่คืองานของคุณเป็นแบบวงกลมนะคะ อันนี้น่าจะง่ายกว่าพิมพ์ธรรมดาเลย พิมพ์ธรรมดาเลย ยินดีต้อนรับ สู่ช่องครูหญ้า อ่ะ ดูนะ วิธีง่ายมากนะ ง่ายกว่าอันตะกี้อีก ไม่ต้องใช้ pen tool ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วให้คุณเปลี่ยนเมาส์เป็น move อ่ะ เดี๋ยวโทษที โทษที คุณจะวางเปลี่ยนเมาส์เป็น move แล้วก็ อ่า โทษค่ะ เปลี่ยนเมาส์เป็น move เพื่อมาวางตำแหน่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะ ขนาดคิดว่าประมาณนี้ดีไหมก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยไปย่อทีหลังนะคะ จากนั้นกดตัว T ใหม่นะคะ แล้วกดตัวที่ เอ่อ tab bar เนี่ยค่ะ option bar เนี่ย มันจะมีตัว T นี้อยู่ T โค้งๆ เห็นไหม create wrap text นะคะ แล้วอ่ะมาดูกันนะ สไตล์เลือกสไตล์เลย เราอยากได้โค้งแบบไหน โค้งบนโค้งล่าง เห็นไหมมีหลายแบบ อ่ะย่าจะเลือกอันนี้ ปุ๊บ อ่า แล้วปรับเอา เราไม่อยากได้โค้งมาก เราอยากได้โค้งมากๆ แต่ว่าอยากได้แบบอย่างนี้ เห็นไหมคะ มันได้ มันได้โค้งประมาณไหน อ่า ฟึบ เนี่ยค่ะ จัดตามต้องการแล้ว แล้วก็เลื่อนได้ด้วยนะ อยากได้เล็กกว่านี้ Ctrl T เพื่อย่อ อ่า กดโอเคก่อน ย่อ อ่า Ctrl T แล้วก็กดย่อ อ่า Ctrl เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง process มันเยอะ อ่า ของคุณถ้าเกิดคอม คอมเร็วเนี่ย process เร็วมันก็เร็วอะค่ะ ของย่ามันอาจจะอืดๆนิดนึง เพราะว่า อ่า โปรแกรมมันเยอะ เออ อ่ะ Ctrl T เพื่อ เพื่อย่อขยาย ตรงเนี้ยวิธีการย่อไม่สอนแล้วนะ ใครที่ติดตามนะคะ ไปฝึกบ่อยๆ อาจจะย้ำบ่อยๆ ไปฝึก เอ่อ เครื่องมือให้ครบก่อนนะ เรียน ยี่สิบห้า บทเองนะ จบปุ๊บเวลาเรามีเวิร์กช็อปใหม่ๆเนี่ย ให้ทำตาม เห็นไหมคะ ได้ละ อืม เห็นนะ พิมพ์ อ่ะ พิมพ์ข้อความ ปุ๊บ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  อ่ะ สมมุติ เปลี่ยนมาเป็น move เราตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมา มาแต่งทีหลังก็ได้ เห็นไหมคะ แล้วก็ตัว T นี่แหละนะคะ แล้วก็เราต้องการจะให้มันโค้ง layer ไหน ก็เล่น layer นั้น แล้วก็คลิกที่ตัว ตัว T ก่อนนะ แล้วมันจะขึ้นไอคอนนี้มานะคะ แล้วก็คุณเลือกได้เลยเนี่ย เป็นคลื่นก็ยังได้เลย เห็นนะคะ ได้หมด อ่า ทีนี้แถมให้นิดนึงเผื่อว่า อ่า จะใช้ อ่า สมมติเราอยากได้คำนี้นะคะ แล้วใส่เอฟเฟกต์ตัว เอฟ เอ็กซ์ อะค่ะ เราคลิก layer ไหน อยากให้ layer เราเล่น layer ไหนก็ต้องคลิก layer นั้น โอเคไหมนะคะ แล้วก็กด เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ใส่ จะใส่เงา เห็นไหมใส่เงาหรือว่าใส่เส้นสีขาว เออ แล้วก็กดโอเค Enter เปลี่ยนฟอนต์ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนข้อความในนี้นะ ที่มันโค้งอยู่นะ กดตัว T แล้วก็มาคลิกตรงกลางปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนข้อความได้แล้วเห็นไหมคะ ต้องคลิกที่ตรงตรงกลางของข้อความที่เราต้องการจะเปลี่ยน ที่คลุมดำปุ๊บ อาจจะเป็นแบบ อ่า อ่า ย่อ อ่ะ ย่อ ให้มันเล็กลง เปลี่ยนเมาส์เป็น move แล้วก็เลื่อน นะคะ ถามว่าให้มันโค้งน้อยกว่านี้ได้ไหม กดตัว T แล้วกดตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็มาย่อ เอ่อ โทษ มาเลื่อน นะคะ เออ อันนี้น่าจะสวยกว่า เปลี่ยนว่าเป็น move แล้วก็เลื่อน อ่า เคลียร์ไหม เผลอๆ อ่ะ สมมุติว่าบางคนบอกว่า อ่า เป็นวงกลมแบบนี้ อ่า นะคะ อ่า อย่างนี้ อยากจะได้วงกลมบริเวณ บริเวณตรงนี้ คุณก็ปรับข้อความเอา กดตัวที่เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ตัวหน้าต่างนี้ออกมา ให้มันโค้งประมาณไหน อ่า ก็ย่อดู ฟึบ ให้มันโค้งอีกไหม อ่า อันนี้ตัวใหญ่ไปก็ย่อให้เล็กลง อันเนี้ย หมายถึงว่า เอ่อ หมายถึงฟอนต์มันตัวใหญ่ไปก็ให้เขาเล็กอีก แล้วแต่นี่ปรับเล่นเอาเองเลยนะคะ เอาสักสี่สิบ อ่า สมมุติ อ่า เห็นไหมคะ หรือว่าอันนี้มันโค้งมากไป ก็กดตัว T แล้วกด เอฟเฟกต์ เหมือนเดิม ปึ๊บ อืม นะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้คือเหมือนให้เขา อัน ส่วนอันนี้คืออะไร อันนี้คือตัว เนี่ย เล่นลองเล่นดูได้เห็นไหมคะ มันไม่เท่ากันต้องให้ศูนย์ถึงจะโอเค ลองเล่นดูก่อน กดโอเค แล้วก็เลื่อน เปลี่ยนว่าเป็น move ก่อนนะ แล้วก็เลื่อน เห็นนะคะ เออ ทีนี้เหมือนกันเลย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า แยกให้ อันนี้คือกรณีที่วงกลมวงรีหรือว่าสี่เหลี่ยมเหมือนกันหมดเลย เอาวงรี วงรีก็กดวงกลมเหมือนเดิม แล้วก็วงรีวิรีประมาณไหนล่ะ อ่ะ สมมุติ คุณอยากจะวาดวงรี อ่ะ เอางองูออกมา คอนโทรลงองูเมื่อกี้นะ แล้วกดคลิกซ้ายแช่ไว้ นะคะ คลิกซ้ายแช่ไว้แล้วก็ลากวงรีประมาณไหน อ่ะ สมมุติรีประมาณนี้ จริงๆก็ไม่ต่างกัน อ่ะ ย่าขอเปลี่ยนสีให้มันชัดขึ้นก็แล้วกัน จะได้เห็น เห็นชัด สีอะไรดี แสบตาจัง เอาสี สีเทาก็แล้วกัน อ่ะ อ่ะ นี่ อ่ะ สมมติภาพคุณภาพนี้แล้วต้องการทำแบบนี้ สมมุติเป็นแบบวงกลมนะ อ่ะ เหมือนกันเลย ไม่ต่างกันค่ะ อ่ะ สมมติ อืม อ่ะ ต้องการวง วงรีก็เหมือนกันใช้เทคนิคเดียวกันเลย ก็แค่วาดเหมือนเดิม ไม่ อันนี้ไม่ ไม่สอนนะ สมมติว่าเป็นคำเดียวกันนะคะ อ่ะ แล้วก็แค่เนี่ยมาทำ เห็นนะ ทำเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเลยด้วยซ้ำ เห็นนะคะ มันก็โค้งเหมือนกัน นะ มันอยู่ที่ว่าคุณอยากจะได้แบบไหน ถ้าเกิดว่าวงรีแบบวิธีที่หนึ่งคือใช้ Pen Tool ก็ได้ หรือใช้ไอ้เครื่องมือตัว Text อย่างเดียวก็ได้ เลือกเอานะคะ ว่าจะต้องการแบบไหน หรืออาจแถมให้อีกนิดนึง ก็คือ เอาแบบนี้ คืออันนี้บอกแล้วนะว่าวงกลมกับวงรีไม่ต่างกัน สี่เหลี่ยม อ่ะ ลองดูสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม อ่ะ สมมติว่าสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ ปุ๊บ อ่า แล้วคุณต้องการให้ข้อความอยู่ตรงเส้น ตรงเส้นตรงนี้เลย ลองดูนะ คลิกตัว T เวลาวาดอะค่ะ ให้ใช้ตัวนี้นะคะ เวลาวาด อืม ถ้าเกิดต้องการให้มันตรงขอบนะ เวลาวาด อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ ถ้าต้องการให้สี่เหลี่ยมนี้อยู่ตรงขอบเลย อ่ะ อยู่ตรงขอบ ข้อความนี้อยู่ตรงขอบเลย ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลม ให้คุณใช้เครื่องมือตัวนี้ที่อยู่ข้างตัว T หน้าตาแบบนี้นะคะ คลิกขวาดูมีหลายแบบมากนะคะ แล้วคุณก็กดตัว T อ่ะ สมมติเป็นสีอื่น สีมันไม่ค่อยสวยเลย เดี๋ยวแสบตาเดี๋ยวนะ อ่ะ งี้แล้วกัน อ่ะ ทีนี้กดตัว T แล้วมาคลิกตรงขอบนะคะ เมาส์เราก็จะกลายเป็นอย่างนี้เห็นไหม คลิก แล้วก็พิมพ์ สวัสดีค่ะ ยินดีดูนะ เข้าสู่ช่องครูหญ้าอย่างเป็นทางการวันนี้สบายดีไหมคะ อย่าลืมกดชึบติดตามด้วยนะ อ่ะ เห็นนะคะ เนี่ย แล้วเวลาต้องการจะเปลี่ยนสีก็กดสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็เลือกสี อ่า กดสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วย แล้วก็เลือกสีที่อยากจะได้ อ่า นี่คือเป็น เป็นเทคนิคนึงลองดูเอาไปใช้ดูนะคะ ลองดูว่าจะดัดแปลงยังไง แต่ถ้าเกิดสมมุติอีกเหมือนกัน อ่ะ ลองเลื่อนเอาโทษที ถ้าเกิดเลื่อนเอาออก เอาสี่เหลี่ยมออก มันก็จะได้คำนี้เห็นไหม อาจจะย่อก็ได้ ย่อสี่เหลี่ยมตัวเนี้ย ฟึบ แล้วก็เลื่อน อ่า เห็นไหมคะ อ่า ได้อีกแบบหนึ่ง โทษ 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 สวัสดีค่ะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ แล้วก็สี่เหลี่ยม อ่ะ อันนี้ได้อีกคำหนึ่ง อ่ะ คราวนี้ ที่เป็นอิสระหน่อย ก็อย่างเช่นตัว อ่า ใช้ อันนี้ค่ะ ใช้ Pen Tool สมมุติเราจะวาดเป็น สมมุตินี่คำว่า สมมุตินะ นี่คือตุ๊กตาของเรา เดี๋ยวนะ เอา เอาของออกมาก่อน อ่า น่า คือ อ่า แนะนำทีเดียวเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้เอาไปใช้กัน จะได้ทำทีเดียวเลยนะคะ อ่า สมมุติว่า สมมุติว่าคำนี้ เอาอันนี้ออกมา อ่า อ่ะ เขาอยากเอาคำ เอารูปนี้ออกมาแล้วกันง่ายดี <coughs> อันนี้ยังไม่ต้องสนใจนะว่าทำอะไรอยู่นะ ฟึบ อ่ะ ดูตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำข้อความ สมมุติว่าเป็นสินค้าของคุณ หรือว่าเป็น เป็นงานของคุณ แล้วต้องการจะทำฟอนต์เนี่ย โค้งๆตาม ตามผม อ่ะ ลองดูกดตัวที เอ้ย โทษค่ะ กด Pen Tool ถึงบอกว่า Pen Tool เนี่ย ถ้าเกิดคุณเล่นนะจะสนุกมาก ทำเป็นนะ เราซูมเข้าไปใกล้ๆ กดแว่นขยาย แล้วก็ซูมบวกเข้าไปนิดนึง อ่ะ แล้วก็กด Pen Tool ปุ๊บ ดูนะคะ คลิกซ้ายแช่ไว้หนึ่ง คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ปุ๊บ เราจะโค้งมาถึงตรงนี้ แล้วก็คลิกซ้ายแช่ไว้ ปุ๊บ แช่ไว้นะ อย่าปล่อยนะ แล้วก็ซัดโค้ง มือเราเนี่ยต้องหักนิดนึง ปุ๊บ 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 อ่า แล้วก็พิมพ์ข้อความกดตัวที่ เอาเมาส์มาพิมพ์ say hi อ่ะ say hi เอาแค่นี้ก็พอ ปุ๊บ สมมุติเอาต้องการเอาแค่นี้ กด อ่า เปลี่ยนฟอนต์นิดนึงให้มันดู คุณจะตกแต่งหรืออะไรเพิ่มก็ได้ อ่ะ เห็นนะคะ ฟึบ ตัวที่ say hi อ่ะ อืม แค่นี้ ปุ๊บ เห็นนะ โค้งๆนะ ก็จะได้ความโค้งหน่อยๆ ประมาณนี้ก็ได้ หรือจะค่อยมาปรับใหม่ อย่างนี้ก็ได้ เห็นนะคะ หรือ อ่ะ ดู ดูที่ข้อมือนะ เหมือนกันกด Pen Tool หนึ่งครั้ง คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ให้ห่างๆหน่อย ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ข้อความ ปุ๊บ แล้วเราจะโค้งมาถึงตรงนี้ คลิกซ้ายแช่ไว้ ปุ๊บ แล้วก็หักเข้าใน เห็นนะคะ พิมพ์ข้อความกดตัวที่ แล้วมาจิ้มตรงเส้นให้มันขึ้นอย่างนี้ ดูนะ ปุ๊บ เห็นนะ แล้วก็พิมพ์ ปุ๊บ Hello เออ Hello ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ แค่นี้ อ่ะ รู้สึกว่ามันแคบไปลองคลุมดำแล้วก็ลด ลดขนาดดูสัก สามสิบ นะคะ สามสิบ ยี่สิบห้า ได้ไหม แล้วแต่นะ enter แล้วก็กด คือด้วยความที่มัน มันเป็นช่วงหักศอกอะนะ มันก็เลยดู ดูเบียดเบียดหน่อย เนี่ยใครนะคะ คือจะทำให้รู้ว่าเราสามารถเล่นอย่างเงี้ยได้ เผลอๆนะ อ่ะ ทิ้งท้าย อ่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ เผลอๆตรงนี้นะ ดูนะ อ่ะ ให้เห็นชัดๆ ขอเอาบริเวณนี้ก็แล้วกัน เนี่ย เหมือนกันเลย โค้งตามเส้นผม ปึ๊บ Pen Tool ไม่สอนวิธีใช้ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามันจะกินเวลา แล้วก็สอนไปแล้วใน ในคลาสพื้นฐาน ฟึบ เดี๋ยวนะ อ่า ปึ๊บ พอทำเสร็จมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นะ แล้วกดตัวที <coughs> อ๋อ เดี๋ยวโทษที โทษที กดตัวนี้ กดตัวที อ่า ที่มันเป็นตุงๆอย่างเงี้ย ตุงตุง <laughs> ตุงตุง อ่า เขาเรียกอะไรอะ กลับหัวกลับหางแบบเนี้ย นั่นเป็นเพราะว่าเราเริ่มจากข้าง ข้างบนไงคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันอ่าน อ่านแบบ อ่านแบบกลับหัว เราก็ต้องเริ่มจากฝั่ง ฝั่งซ้ายถูกไหม เมื่อกี้ย่าไปเริ่มข้างบนมันก็เลยเป็นอย่างนี้ เออ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้อย่างนี้ก็คุณแค่ Control T แล้วอย่างนี้ก็ได้กลับ เห็นไหมคะ ก็จะได้คำอีกแบบหนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ เออ เห็นไหมคะ ย่อยเล็กลงปุ๊บ เห็นไหมคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากเล่นแบบ อยาก อยากทำฟอนต์แบบไหน ตามนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็ขอให้มีความสุขสนุกกับการเรียนรู้ อย่าลืมไปฝึกใช้ Pen Tool เยอะๆนะคะ แนะนำว่าถ้าเกิดไม่อยากเสียเวลามานั่งงมแบบนี้ ไปฝึกเรียนพื้นฐานในหน้าช่องครูหญ้าให้จบนะคะ ใช้ช่วงเวลานี้แหละคุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวเวลามีเวิร์กช็อปใหม่ๆ คุณจะได้ไม่ ไม่ต้องปวดหัว เวลาอยากจะทำงานนั่นงานนี่แล้วมาหาทีหลังมันเสียเวลากว่านะคะ แนะนำไว้สำหรับคนที่ อ่า ชื่นชอบการฝึกอยากจะฝึกออกแบบตรงนี้เนาะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ